ก็สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับ Infinix Note 30 VIP ครับเขาเป็นสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ล่าสุดจาก Infinix นะครับ ในคลิปนี้ผมจะมาทดลองชาร์จแบตเตอรี่ให้เพื่อนๆดูกันนะครับ เรามาดูกันว่าถ้าชาร์จแบตเตอรี่เต็ม 1 ครั้งเนี่ยเขาจะใช้เวลาเท่าไหร่นะครับ ตัวเครื่องผมเล่นจนแบตหมดเกลี้ยงเลยนะครับเพื่อนๆ กว่าจะเล่นหมดเนี่ยก็ใช้เวลาค่อนข้างนานเลยเนาะ เพราะว่าเขามาพร้อมกับความจุ 5,000 มิลลิแอมป์นะครับ ใช้งานได้ยาวนานพอสมควรครับเพื่อนๆ และที่สำคัญนะครับตัวนี้เนี่ยจุดเด่นของเขาก็มาพร้อมกับชาร์จ 68 วัตต์ ก็คือชาร์จเร็วมากๆเลยเนาะ นี่คือจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยนะครับ และตัวนี้นะครับรองรับการชาร์จแบบ wireless charge ด้วยนะครับเพื่อนๆ นั่นก็คือการชาร์จไร้สายนะครับ สูงสุดอยู่ที่ 50 วัตต์เลยนะครับ ก็ถือได้ว่าเป็นสมาร์ทโฟนที่ขายใน rate ราคาหมื่นที่เฮ้ยได้ชาร์จไร้สายด้วย แล้วที่สำคัญตัวชาร์จไร้สายของเขาเนี่ยรองรับกำลังไฟสูงสุดอยู่ที่ 50 วัตต์เลยนะครับเพื่อนๆ ก็ถือว่าเยอะมากๆเลยเนาะ ตัวอุปกรณ์เนี่ยเป็นอุปกรณ์พื้นฐานที่ผมเอาออกมาจากกล่องนะครับ เป็นอุปกรณ์พื้นฐานที่มาจากโรงงานเนาะเขาให้หัวชาร์จ 68 วัตต์มาเลยนะครับ สายก็เป็น Type A to Type C นะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมขออนุญาต setup สายก่อนนะครับ ก็โอเคครับ ผม setup สายเรียบร้อยแล้ว เราก็มาเริ่มกันเลยครับ ขออนุญาตกดเปิดสวิตช์แล้วก็จับเวลาครับผม สเปคของเขานะครับสำหรับเจ้า Note 30 VIP ก็ถือได้ว่าเป็นสมาร์ทโฟนอีกหนึ่งรุ่นที่ขายใน rate ราคาหมื่นเนาะ ได้สเปคมาดีมากๆเลยนะครับ อยากจะให้เพื่อนๆดูตรงนี้ครับ เขามาพร้อมกับแรม 12 กิกครับผม แล้วก็ตัวนี้เนี่ยมีฟีเจอร์บวกแรมเพิ่มได้อีก 9 กิกนะครับ ก็เป็นแรมสูงสุดอยู่ที่ 21 กิกครับผม หน่วยความจำก็ให้มาแบบจุกๆครับ 256 กิก ก็โอเค เมื่อกี้แบตเตอรี่ของเรามันมี 1%เนาะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเขาจะไม่ให้แบตเตอรี่ของเขาหมดเกลี้ยงไปจนถึง 0%นะครับเขาก็จะมีค้างไว้ 1%แต่ว่า 1%เนี่ยก็คือบังคับปิดแล้วนะ เพราะว่าผมเล่นจนเขาบังคับปิดนะครับเพื่อนๆ สเปคของเขาเนี่ยถ้าถามว่าดีมากไหม ก็เป็นสมาร์ทโฟนที่ขายใน rate ราคาหมื่นที่ได้สเปคมาดีมากๆเลยนะเพื่อนๆ เขามาพร้อมกับหน้าจอ AMOLED 120 Hz นะครับผม ก็ขนาดอยู่ที่ 6.67 นิ้ว ก็ได้ refresh rate สูง ได้จอ AMOLED ครับ การแสดงผลสีสันดูคอนเทนต์อะไรต่างๆเนี่ยโอ้โหทำออกมาได้ดีอยู่แล้วนะครับ CPU ก็จะเป็นของ MediaTek ตัว Dimensity 8050 นะครับ เป็นชิปตัวเล็ก เป็นชิป 6 นาโนเมตรครับเพื่อนๆ ก็ถือได้ว่าเป็นตัวแรงเนาะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยผม test คะแนน AnTuTu ออกมาแล้ว ก็ได้เกือบแสนเอ้ยได้เกือบ 700,000 เลยนะครับเพื่อนๆ ก็ถือว่า โอ้โห คะแนนเยอะมากครับ มาพร้อมกับแรม 12 กิก หายากนะสมาร์ทโฟนที่ขายใน rate ราคานี้แล้วได้แรม 12 กิกครับผม หน่วยความจำก็ 256 กิก กล้องหน้าความละเอียดอยู่ที่ 32 ล้านนะครับ กล้องหลังเนี่ยจะเป็นกล้องหลัง 3 เลน มีความละเอียดหลักอยู่ที่ 108 ล้านครับ แล้วก็ตัวแบตเตอรี่ที่เรา test กันในครั้งนี้ก็ความจุอยู่ที่ 5,000 มิลลิแอมครับ ถามว่าใช้งานได้ยาวนานไหมก็ โอ้โห โอเคนะครับ ใช้งานได้แบบยาวในระดับหนึ่งเลยนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆ คนไหนแบบเล่นเกมหนักๆ แบบต่อเนื่อง ตัวนี้เนี่ยเขาก็มาพร้อมกับชาร์จไว้เนาะ หรือว่าเราจะชาร์จไปด้วยเล่นไปด้วยก็ได้นะครับ เพราะว่าเขามีตัวฟีเจอร์การชาร์จแบบบายพาสนะครับ ซึ่งเป็นฟีเจอร์ที่เพื่อนๆ หลายๆ คนชอบมากๆ เลยนะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้เนาะ เราสามารถที่จะมาตั้งค่าในตรง X Arena ได้นะครับเพื่อนๆ ที่เข้าไปเลย ก็จะเป็นที่รวมแอปเกมนะครับ ก็จะมีตัว Darling Engine ครับ เอาไว้บล็อกการแจ้งเตือนตรงนี้ แล้วก็มาตรงนี้ครับ ตรงสัญลักษณ์ตั้งค่าครับ เลื่อนมาครับผม แล้วก็เนี่ยการชาร์จแบบบายพาสครับ เราสามารถที่จะติ๊กเปิดปิดการใช้งานได้ เกณฑ์การชาร์จอยู่ตรงนี้ เราสามารถที่จะเลือกตั้งค่าได้เลยนะครับ เป็นฟีเจอร์ที่เจ๋งมากๆเลย เพราะว่าปกติแล้วถ้าเราชาร์จไปด้วยเล่นไปด้วยเนี่ย แบตเตอรี่มันจะเข้าตัวกระแสไฟมันจะเข้าแบตเตอรี่แล้วค่อยเข้าเมนบอร์ดใช่ไหมครับ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยเขาก็จะยิงตรงไปที่เมนบอร์ดเราเลยนะครับ ก็จะช่วยลดในเรื่องตัวอุณหภูมิให้เราด้วย ก็ถือว่าเป็นฟีเจอร์ที่เจ๋งครับเพื่อนๆ ก็เหมาะกับคนที่ชอบเล่นเกมเนาะ ตัวนี้เนี่ยก็เป็นสมาร์ทโฟนที่ขายใน rate ราคาหมื่นที่โอ้โหได้สเปคมาดีจริงๆครับผมลำโพงเป็นลำโพงคู่ 5 4 3 2 1 ลำโพงเขาเนี่ยเป็นลำโพงคู่ by JBL ด้วยนะครับผม การใช้งานต่างๆ ก็ถือว่าดีจอสวยใส feeling ในการ touch ดีครับ โอเค เดี๋ยวเราขอ 5 4 3 2 1 ก็โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตปล่อยให้เขาแบบ run เวลาชาร์จไฟเข้าไปเรื่อยๆแล้วกัน เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีตอนเต็มเลยเนาะว่าเขาจะใช้เวลาไปเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้แบตเตอรี่ของเราก็เต็มเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆ ขออนุญาตกดหยุดครับ ก็นี่ครับผมเต็ม 100%แล้วใช้เวลามาประมาณ 1 ชั่วโมงกับอีก 7 นาทีนะครับ ก็ตัวนี้เนี่ยผมชาร์จ 20 นาทีแรกนะ ได้แบตเตอรี่มา 44%เลยนะครับ แล้วก็ครึ่งชั่วโมงเนี่ยได้ 60%แล้วก็ชั่วโมงหนึ่งเนี่ยได้ 96%นะครับเพื่อนๆ จาก 0 จนไปถึง 90 เนี่ยใช้เวลาประมาณ 54 นาทีนะครับ แล้วก็เนี่ยครับสุดท้ายแล้วชาร์จเต็ม 1 ครั้งเนี่ยใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมงกับอีก 7 นาทีครับผม ประมาณนี้นะครับสำหรับการชาร์จของเจ้า Infinix Note 30 VIP ครับ ก็นี่ครับประมาณนี้เลยเนาะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่ดูอยู่หรือว่ากำลังหาข้อมูลอยู่แล้วกันนะครับผม โอเค คลิปนี้ตัดจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ